เรื่องย่อละคร เรือนโชนแสง บุญมาเกิดความสงสัยว่า คนร้ายที่จับตัวไว้เพื่อรอการลงโทษ อาจจะไม่ใช่คนร้ายตัวจริง เพราะดวงแสดงท่าทีแปลกๆทุกครั้งที่พริ้มพูดถึงคนร้าย ด้านศิลป์เองก็มุ่งมั่นที่จะตามหาความจริงว่า ใครเป็นผู้ร้ายที่อยู่เบื้องหลังความวุ่นวายในเรือนศิลาคราม แต่ขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกสับสน เพราะกลัวว่าคนที่เขาไว้ใจอาจจะเป็นคนร้ายเสียเอง หลังจากที่เกิดเรื่องบางอย่างขึ้นกับไพลิน ทำให้บุญญาเป็นห่วงและไม่สบายใจอย่างมาก จนเกื้อเริ่มสงสัยในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ และพยายามถามหาความจริงให้ได้ เกื้อเลยคาดคั้นหาความจริงจากบุญญา ทุกคนในเรือนศิลาครามต่างวิตกกังวลและเป็นห่วง โดยเฉพาะบุญญาหลังได้รับแจ้งจากดวงวิเชียรว่าไพลินได้หายตัวไปจากโรงพยาบาล ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ